รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับฟ้าเปิดครึ่งปีหลัง 2566 ได้เวลาพฤหัสหมดเวลาราหู เงินทองและผองเพื่อนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับผมครับแต่โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับการหมดเวลาราหูนี่ไม่ได้หมดเวลาของท่านนะครับแต่มันต้องเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงวิธีการนะครับเปลี่ยนแปลงวิธีการนะอย่าลืมนะครับว่าระยะเวลาที่ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านด้วยเนี่ยครองลัคนาของเมืองเนี่ยเรียกว่าครองกันมานานนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะเวลาเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นวิธีการของราหูเต็มๆนะฮะวิธีการของราหูเต็มๆจะได้ดีจะได้อะไรต่างๆก็เพราะเรียกได้ว่าพวกพ้องนะครับ จะได้ไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยก็เพราะวิธีการที่ใช้นะครับเรียกได้ว่าหมายความตรงไปตรงมาเนี่ยมันไม่ใช่เลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าจังหวะที่พระราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยความคิดความอ่านเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าจะเป็นไปในทางที่เรียกได้ว่าจะ ได้อะไรที่เป็นก้อนใหญ่จะได้อะไรที่เป็นก้อนโตเนี่ยนะครับต้องเรียกได้ว่าซิกแซกนะครับหรือบางทีก็หวังแต่ว่าจะมีโชคหวังแต่ว่าจะมีลาภนะครับจะไม่สามารถใช้วิธีที่เรียกว่าเป็นความสามารถของตัวเองนั้นนะหรือใช้เรื่องอะไรที่มันตรงไปตรงมาได้เลยเวลาเหล่านั้นเนี่ยกำลังจะต้องถอยลงไปวับนะถอยลงไปนะครับเพราะว่า ในดวงเมืองเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าพระราหูเนี่ยนะฮะกำลังจะเดินเข้าสู่ภพวินาศดังนั้นวิธีการในแบบของราหูหรือความเสื่อมลงของวิธีการของราหูเนี่ยจะ เกิดขึ้นวิธีการของพฤหัสความตรงไปตรงมาการใช้วิชาการการใช้กฎเกณฑ์การใช้เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นจริงเป็นจังยิ่งขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่าต้องปรับตัวกันอย่างมากนะต้องปรับตัวกันอย่างมากหลายหลายคนกำลังเริ่มได้รับผลแล้วนะครับเพราะว่าองศาณเวลานี้เนี่ยแน่นอนครับ การเดินไปนะฮะในขณะที่ เขาเรียกว่า พฤหัสกำลังจะครองฟ้านะฮะครองลัคนาในขณะที่ราหูกำลังจะลาลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวถ้าเราเปลี่ยนท่านไม่เสียหายครับไม่เสียหายนะครับตัวท่านถึงจะเป็นดาวราหูแต่ไม่เสียหายขอเปลี่ยนวิธีการอยู่วิธีการทำสิ่งต่างๆเนี่ยรอดครับแหมเรื่องปรับตัวเนี่ยบอกได้เลยไม่มีใครสู้ราหูอยู่แล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับก็ใช้วิธีการของราหูนั่นแหละก็คือรู้จัก ปรับตัวรู้จักพูดจานะครับถึงเวลาพฤหัสเราก็เป็นพฤหัสนะครับเขาถึงเวลาใช้ปัญญาเราก็ใช้ปัญญานะครับเชื่อนะครับปัญญาของตัวท่านเนี่ยนะครับในแต่ละคนเนี่ยแน่นอนพฤหัสที่มีมาแต่กำเนิดเนี่ยจะแตกต่างกันไปบางคนเป็นเกษตรบางคนเป็นราชาโชคบางคนเป็นมหาอุดบางคนเป็นอุจาวิราชอุจาพิมุขอันนี้แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณภาพของพฤหัสของแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ ความเป็นราหูในแบบของท่านเนี่ยจะสามารถดึงความรู้จะสามารถดึงความสามารถเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนต่างๆเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับเอามาใช้ได้จังหวะที่พฤหัสเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยนะครับเรียกว่าเงินทองมากับผองเพื่อนอยู่นะเขาเรียกว่ายังถ้าเราติดอยู่กับคนดีถ้าเราติดอยู่กับกลุ่มที่ดีเนี่ยไปกับเขาได้ครับไปกับเขาได้นะครับพฤหัสดีนะครับอย่าลืมนะครับว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะและลาภะของท่านดังนั้นเนี่ยเมื่อไปติดอยู่กับผองเพื่อนแล้วเนี่ยหากปรับตัวเองให้ใช้วิธีการของพฤหัสเขาดีเราก็ดีเขาตรงเราก็ตรงไปกันได้ครับไปกันได้จริงๆนะครับ ดาวและการเดินของดาวนั้นนะมันจะส่งผลต่อเรื่องราวต่อการทำสิ่งต่างๆในโลกนี้นะครับเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนมันแผ่กระแสแผ่รังสีมาแล้วเนี่ยถึงเวลาฉายความดีเนี่ยถึงเวลาความดีที่เคยอับแสงเนี่ย จะโชนแสงเนี่ยเราก็ต้องใช้ตามนั้นนะครับตอนราหูอยู่เนี่ยมันก็ต้องเป็นเงาเนาะอยู่กับเงาก็ต้องใช้วิธีของเงานะครับอันนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับเพื่อความอยู่รอดทุกคนย่อมต้องรู้จักปรับตัวคราวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยปรับตัวได้ครับผมเชื่อโอ้ยเรื่องปรับตัวเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีกุมดาวราหูเป็นดาวประจำตัวที่หนึ่งเลยนะที่หนึ่งเลยนะจริงๆไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยว ราหูเนี่ยเข้าภพวินาศโลกแล้วเราจะนั่นเจ๊งกระบง ถ้าเปลี่ยนวิธีไม่เจ๊งกระบงครับ <laughs> ไม่เจ๊งกระบงจริงๆรอดครับอยู่ที่ไหนก็รอดถ้ารู้จักเปลี่ยนวิธีนะครับแค่เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวไปนะครับเปลี่ยนเรื่องการพูดจาเปลี่ยนเรื่องการทำหันมาสนใจเรื่องวิชาการนะสนใจเรื่องต่างๆซึ่งเป็นความจริงจังของกฎเกณฑ์นะสนใจมากขึ้นไม่ใช่แต่ก่อนทำอะไรทำได้ไม่สนใจอันนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนได้เวลาแล้วครับได้เวลาที่พฤหัสจะครองฟ้านะฮะเงินทองและผองเพื่อนจะยังคงไหลมาเทมาเปลี่ยนให้ทันครับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านขอให้ได้รับผลดีขอให้เปลี่ยนแปลงกันให้ทันนะครับ